สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ รายเดือนประจำเดือนธันวาคมแล้วนะคะ เราจะเริ่มนะคะคำทำนายนะคะจากไพ่ Romance Angels ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปอ่านในส่วนของไพ่ tarot นะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วย Angel Answer นะคะ ถ้าเกิดว่าดูจนจบคลิปนะคะ ก็จะได้รับคำทำนายนะคะ ทั้งสามสำรับนะ สำหรับช่องเมเม่นะคะ คุณสามารถที่จะรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ชาวส่องแล้วก็เจ้าชะตาเนี่ยพลังงานหน้าไพ่อาจจะสลับข้างกันได้นะคะ คุณสามารถปรับเอาได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์เปิดนะคะ พลังงาน Romance Angels ให้นะ ชาวกุมภ์นะคะ ดวงเดือนธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน let your friend help you นะคะ this could be the one แล้วก็ express your love นะคะ อขออ่านในส่วนของคนที่อาจจะ ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ อาจจะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้มี commitment นะคะเมย์มองว่าในเดือนนี้อาจจะได้รู้จักนะคะ พบปะกับคนใหม่ๆนะ Let your friend help you ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงเพื่อนอาจจะแนะนำอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าอาจจะหมายถึงโลกของโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่า connection อะไรต่างๆที่คุณมีนะ จะได้เจอคนน่าสนใจนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่สามารถคบหานะคะ สานต่อความสัมพันธ์มี commitment กันได้นะ อาจจะเป็นคนสุดท้ายของชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ this could be the one แล้วก็มีพลังงาน express your love ตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงเอ่อจะมีคนมาสารภาพรักคุณหรือคุณไปสารภาพรักใครอะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี สถานะชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีคนคุยมีอะไรดูๆกันอยู่นะ ในกรณีที่คุณแต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ เดือนนี้นะคะก็อาจจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ มันมี express your love เมย์มองว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการห่างเหินหมางเมินกันไม่เข้าใจกัน แต่ว่าในช่วงสิ้นปีเนี่ยจะมีการหันหน้าเข้าหาการปรับความเข้าใจนะคะ อาจจะได้รับการช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยนะคะ ประสานรอยร้าว โดยเพื่อนฝูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณหรือเพื่อนเขาหรือว่าญาติก็ได้คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ พลังงาน This could be the one ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณสองคนเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันแล้วคบหากันอยู่แล้ว หรือแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปมองหาใครนะ ก็แค่สารภาพความรู้สึกที่เรามีเรายังรักเขาอยู่เราก็บอกเขานะคะ ทุกปัญหาที่มีมันสามารถเคลียร์ได้นะ ถ้าเกิดคนยังใจตรงกันอยู่เนี่ยมันไปกันได้หมดแหละค่ะ ช่วยกันแก้ไขไปได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแก้ไขปัญหาชีวิตสมรสเองไม่ได้ก็ให้เพื่อนหรือว่าให้ญาติให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือก็ได้นะ ทุกอย่างมันก็จะลงเอยกันได้นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือพลังงานนะคะ ก็คือเดือนนี้มีตัวช่วยอะนะ ก็คือคนใกล้เคียงนะคะ คนใกล้ชิดคุณนั่นแหละนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดนะคะ ในส่วนของไพ่ tarot นะคะ เราใช้ Golden Art Nouveau นะคะ ในการอ่านนะคะ ดวงรายเดือนเนาะ สำหรับรายเดือนนะคะ เมย์เปิดให้แปดตำแหน่งนะคะ จะค่อนข้างละเอียดนะคะ ในการทำนายเนาะ ขออภัยนะคะ สำหรับเสียงรบกวนนะคะ บางช่วงก็อาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่ารถนี่จะวิ่งผ่านตลอดนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายนะคะ ในแต่ละตำแหน่งนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยท่านที่เข้ามารับชมบางทีก็ไม่เคยรับชมมาก่อนเลย ก็จะจำไม่ได้หรอกไม่ทราบหรอกนะคะ คนที่เคยชมแล้วก็จำไม่ได้นะคะ ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งหมายถึงอะไรบ้างเนาะค่ะเริ่มเลยนะคะตำแหน่งแรกนะคะ คุณกุมนะคะตำแหน่งที่สองนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนะคะ ตำแหน่งที่สามนะคะ ปัญหานะคะ หรือว่าอุปสรรคนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในความสัมพันธ์ ตำแหน่งที่สี่นะคะ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ห้านะคะเอ่อเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นบทสรุปนะคะ มีเรื่องต้องระวังนะคะ ก็คือ The Devil เนี่ยขึ้นมาในส่วนของท้ายสำรับนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังพลังงานด้านลบ negative ต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมนะ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเฉพาะหน้าอะไรเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตเราหรือว่าชีวิตคนรักของเราหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องการงานนะ แล้วก็ในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาพยายามจะสอดแทรกในความสัมพันธ์เนี่ยนะ พวกมือที่สามก็ต้องระวังด้วยนะ ระวังใจตัวเองดีๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่านนะคะ ตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยนะคะ ตำแหน่งตัวตนนะคะของชาวกุมภ์ คุณได้ไพ่ดีนะคะ Justice นะคะ ตรงนี้เมย์มีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยในช่วงสิ้นปีประเมินผลชีวิตตัวเองแล้วรู้สึกว่าพึงพอใจนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพ การงาน การเงิน การวางแผนชีวิตนะคะ รู้สึกว่าพึงพอใจ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องคิดมากกุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางชีวิตอะไรแบบนี้ ในช่วงนี้เมย์มองว่าเดือนธันวาคมคุณจะกลั่นกรองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตกตะกอนทางความคิดอย่างดีแล้ว แล้วก็ตัดสินใจวางแผนอนาคตของตัวเองแบบชัดเจนแน่วแน่แล้วนะคะ รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีคนคุยอยู่ ก็อาจจะมีการตัดสินใจค่ะ ว่าจะไปต่อไม่ไปต่ออะไรยังไงนะ ถ้าคนที่อยู่ในชีวิตคู่ชีวิตสมรสก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการวางแผนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในการขยายครอบครัวนะคะ อาจจะอยากมีบุตร หรืออาจจะอยากมีบุตรเพิ่ม หรือว่าอาจจะขยายกิจการอะไรบางอย่างยกระดับฐานะครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ คือคุณแบบว่าเหมือนกับคุมเกมทุกอย่างได้ดีอะนะ มาสิ้นปีแล้วเนี่ยคุณก็พึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาตลอดทั้งปี แล้วก็มีการวางแผนอนาคตที่ชัดเจนค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะต้องแบบว่าเป็นกังวลใจนะคะ คือคุณเป็นผู้กุมชะตาชีวิตตัวเองอะคุณไม่ได้มานั่งรอฟ้าดินอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ พลังงานบวกมันอยู่ในตัวเรานะคะ แล้วก็คุณกุมก็ออกมาใช้นะคะ ได้อย่างดีได้อย่างถูกต้องนะ ค่ะทีนี้เรามาดูที่แฟนคุณบ้างนะคะสิบดาบก็เป็นไพ่ที่ดีนะเพราะขึ้นมาแบบตั้งตรง เหมือนเขาได้หลุดพ้นอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงสิ้นปีเป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าเขามีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องการเงินนะคะ ปัญหาอะไรต่างๆ เหล่านั้น หรือการขัดแย้งต่อคนรอบข้างอะไรแบบนี้นะคะ ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยก็จะจบลงจะเคลียร์ปัญหาได้จบทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นใหม่แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกในความสัมพันธ์กับคุณสองคนเนี่ยระหว่างคุณสองคนเนี่ยก็คือได้ได้เคลียร์กันนะนะคะ ได้จบปัญหาแบบเด็ดขาดแล้วก็ได้เริ่มต้นกันใหม่นะ ก็คือเหมือนกับเขาโล่งอกอะนะพอสิ้นปีปุ๊บก็ก็มีการได้เคลียร์ทุกอย่างในชีวิตที่แบบว่าคาใจอยู่นะคะปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ใดๆนะคะ แล้วเขาก็จะได้เริ่มต้นใหม่แบบดีๆเนาะก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะอาจจะดูแบบว่าน่ากลัวนิดนึงนะดาบมีตั้งสิบอันแต่มันหมายถึงว่าเราได้เจ็บแต่จบนะคะ จบเลยปัญหาอะไรที่มันหนักใจคาใจนะคะ ก็เหมือนกับการได้รับความยุติธรรมเหมือนกันแหละคล้ายๆ justice นะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูที่สิ่งที่ต้องระวังนะคะ หรือว่าปัญหาเนาะไพ่ Wheel Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าอาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วดูดีนะคะมากๆนะคะยกตัวอย่างเช่น เรื่องของอการงานการเงินนะคะ อาจจะมีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคุณกุมเองหรือว่าแฟนคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรเข้ามาล่อตาล่อใจอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ ดูให้ดีก่อนนะคะ ดูนานๆก่อนว่ามันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะคะเราค่อยตัดสินใจละกัน มันจะมีอะไรที่มันดูเหมือนจะโชคดีมากๆเลยอะไรที่มันดีเวอร์มากๆเนี่ยให้ระวังตรงนั้นละกัน อันนี้ก็เป็นคำเตือนจักรวาลนะแต่การที่ Wheel Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็คือตีความอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีอะไรต้องระวังนะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะ แต่ว่าถ้ามีอะไรที่มันแบบว่าดีเวอร์จนเกินไปก็คิดทบทวนก่อนแล้วกันก่อนตัดสินใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็รวมถึงเรื่องของความรักใหม่ๆด้วย ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งคบหายังไม่ได้ให้สถานะนะ แล้วถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันดูดีเกินจริงอ่ะ มันดูแบบพัฒนาไวเกินไปก็ต้องเบรกเบรกเอาไว้บ้างนะคะ ตรงนี้ก็ตีความแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงานที่มีร่วมกันบ้างนะคะเก้าเหรียญกลับหัวนะคะ ต่างคนต่างไม่อยากโสดแล้วนะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าคุณยังไม่ได้มีสถานะกันเนี่ยแค่เป็นคนคุยเนี่ยมีโอกาสที่ได้ตกลงยกระดับความสัมพันธ์นะคะเก้าเหรียญปกติถ้าตั้งตรงแปลว่าคนโสดและมีความสุขเป็นอิสระและมีความสุข แต่ตอนนี้ทั้งคุณกุมเองแล้วก็คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยไม่อยากจะอยู่ในสถานะโสดแล้วนะ อยากมี commitment นะคะ อยากทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนแล้วนะคะ ดังนั้นก็เตรียมตัวได้เลยว่าอาจจะมีการยกระดับความสัมพันธ์อะไรต่างๆ เป็นแฟนกันก็อาจจะอยากแต่งงานอยากมั่นหมายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยไพ่เก้าเหรียญกลับหัวเนี่ยเมย์ก็คิดว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วง separation หรือทะเลาะกันหมางเมินกันก็คือว่าไม่อยากที่จะแบบว่าอยู่ห่างกันแล้วนะคะ อยากกลับมาคืนดีกันนั่นเอง แล้วก็ใจตรงกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของพลังงานที่มีร่วมกันเนาะดีใจด้วยนะคะค่ะ มาดูที่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ เขาอยากให้คุณสองคนหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ปรึกษาหารือกันทุกเรื่อง ถ้าแต่งงานกันแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้ามีปัญหาก็อยากจะคืนดี ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรที่ว่าต้องตัดสินใจ ต้องวางแผนอนาคตนะคะ เขาก็อยากจะปรึกษาคุณนะ แล้วก็บอกเลยว่าชาวกุมภ์ปกติเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับสมองอันชาญฉลาดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ถ้าคู่ชีวิตคุณเขามีปัญหาอะไรนะคะ ที่เขาต้องดิวอยู่ ตอนนี้เขาอยากได้รับความช่วยเหลือจากคุณนะ อันนี้พูดในฐานะของคนที่เขาแต่งงานกันแล้วนะคะ ก็ลองปรึกษาหารือกันละกันนะคะ เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่เพื่อจะได้จบปัญหาของเขานะคะ พลังงานใบต่อมานะคะ มุมมองที่เขามองคุณนะคะห้าถ้วยกลับหัวนะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานดีนะคะ เขาก็มองว่าตอนนี้คุณกุมเหมือนคนที่แบบว่าหลุดออกจากสถานการณ์ที่แย่แล้ว แล้วก็หลุดออกจากสภาวะของ depression หรือว่าความเศร้าหมองนะคะ อะไรที่ไม่ตรงใจ อะไรที่รู้สึกเสียดายอะไรอย่างเงี้ย มองว่าแฟนคุณเขารู้สึกว่าคุณดีขึ้นนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณดาวๆคุณจิตตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เขามองแล้วว่าคุณเหมือนทำใจได้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแบบ positive นะคะ ก็ถือเป็นพลังงานที่ดีนะ เขาก็มีความเข้าใจคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาด้วยนะคะ ก็บอกแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคู่ชีวิตแล้วเนี่ย แล้วคู่ชีวิตเนี่ย อาจจะไม่มีเวลาให้คุณหรือเครียดๆน่ะ ก็ให้รู้ไว้เลยนะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเจอปัญหา แล้วเขาก็อยากจะให้คุณช่วยด้วย ถ้าเขาเป็นคนที่ปากหนักไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะไปสอบถามเขาเองได้นะคะ เผื่อว่าคุณจะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากสภาวะสิบดาบตรงนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ความสัมพันธ์มันก็จะได้ไปข้างหน้า มันจะได้แบบไม่มีอะไรมาทำให้กังวลใจ ไม่มีชนะติดหลังอะไรเนาะค่ะ ทีนี้มาดูอิทธิพลภายนอกบ้าง อาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่สองคทา อาจจะหมายถึงช่วงนี้จะมีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปีนะ ตรงนี้ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับบุคคลอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวกับคุณสองคนน่ะนะคะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวกับอนาคตของคุณยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีใครอยากเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าขยายกิจการหรืออะไรแบบนี้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีอิทธิพลต่อชีวิตคู่ก็คือว่าถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อยากจะทำอะไรเพื่ออนาคตแล้วเนี่ยควรที่จะปรึกษาหารือกันนะคะ ไม่ควรที่จะแบบว่าคิดเองคนเดียวแล้วก็ไม่ปรึกษาคู่ชีวิตหรือว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีปัญหาได้ เพราะว่าถ้าจะวางแผนอะไรเนี่ยควรที่จะคุยกันนะ อันนี้คือไพ่เหมือนเตือนเราในในว่าถ้าเราทำอะไรที่มันมีผลต่ออนาคต หรือการวางแผนอนาคตที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเนี่ยควรที่จะให้แฟนเรารู้หรือว่าคู่ชีวิตเรารู้นะคะ เขาก็จะได้แบบเออถ้าเขามีอะไรมีความคิดเห็นอะไรเขาก็จะได้บอกเราได้นะคะ มันจะได้เป็นเส้นทางเดียวกันนะนะไม่มีความขัดแย้งอะไรนะคะ ประมาณนี้เนาะบางทีรู้ทีหลังก็อาจจะโกรธกันได้อีกอะนะคะ ก็จริงๆไม่มีอะไรเลยนะ เท่าที่เมย์ดูหน้าไพ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณฝ่ายเขามันก็มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะ เหมือนกับ Wheel Fortune ที่ขึ้นมานะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่บทสรุปกันบ้างนะคะ Ace of Wands นะคะที่กลับหัวนะคะ มีไพ่แปดถ้วยด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ถอดใจหรือว่ารู้สึกท้อแท้ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนพัฒนาไม่ได้ ตรงนี้ขอเน้นไปในส่วนของคนที่ยังไม่มี commitment นะคะ เพราะว่าก็มีบางช่วงเหมือนกันที่ชาวกุมภ์ก็ค่อนข้างระหองระแหงกับคนคุยหรือว่าแฟนนะคะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่ตรงใจคุณกุมภ์นะ ถ้าคุณจำได้ถ้าคุณเคยดูดวงกับเมย์มาก่อนทำนายในลักษณะนี้บ่อยมากว่าชาวกุมภ์เนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อนะคะ ก็ในความสัมพันธ์ที่มันเคยมีปัญหากันเคยมีการถอดใจหรือว่าการไม่ให้โอกาสกันเนี่ยนะคะ ปัจจุบันมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ พลังงานสองเหรียญนะคะกลับหัวแล้วก็คือว่าถ้าเมื่อก่อนเคยมีความสับสนในใจมีการ juggling อะนะตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วแหละว่าโอเคไปต่อแล้วกันวางแผนอนาคตไปด้วยกันแล้วกันไหนๆก็คุยกันมาระดับหนึ่งแล้วก็ให้โอกาสกันแล้วกันเมย์มองว่าการตัดสินใจของคุณครั้งนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจที่จะไปกันต่อมากกว่าการที่แบบจะไม่ให้สถานะหรือว่าเลิกลานะคะ และถ้าคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วหรืออยู่กันนานแล้วเนี่ยก็คือเป็นการให้อภัยกันแล้วก็ตัดสินใจที่จะร่วมทางร่วมชีวิตคู่กันต่อไปนะคะ พลังงานเจ็ดคทานะคะ ก็ยังมีเรื่องต้องฝ่าฟันอยู่นะในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงแฟนคุณก็ได้ที่ว่าเขามีปัญหาส่วนตัวของเขาที่เขายังจะต้องไปจัดการให้มันจบนะคะ ก็อาจจะต้องแบบไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไปใช้เวลาด้วยกันน่ะ เท่าที่มองดูอะถึงแม้มันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิต แต่เมย์ก็ยังมองไม่เห็นพลังงานของคนสองคนที่จะไป romance กันเลยนะ ในเดือนธันวาคมคุณสองคนอาจจะเป็นเดือนของงานนะคะ แล้วก็การประสบความสำเร็จนะ การแก้ไขปัญหา แต่ว่าความเข้าใจในชีวิตรักชีวิตคู่มีแล้ว แต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไป romance ไปใช้เวลาด้วยการดินเนอร์หรือว่าการไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็สู้ๆแล้วกันเนาะมันเป็นช่วงสิ้นปีมันอาจจะต้องมีการต้องแบบสรุปงานอะไรแบบนี้ หรือว่าตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าคุณสองคนแนวโน้มมาดีแล้วนะ เท่าที่ดูไม่ได้มีลักษณะของการเลิกลานะคะ หรือว่าการตัดความสัมพันธ์หรือลดสถานะนะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เมย์จะเปิดนะคะ ในส่วนของ Angel Answer นะคะ เหมือนเดิมนะ อาจจะเป็นคำตอบนะว่าเป็น guideline นะคะ ให้กับชาวกุมภ์แล้วก็คู่นะคะ สองใบนี้เขาอยากออกนะคะ ให้เขาออกมาเลยแล้วกันนะคะ opportunity แล้วก็ you are ready นะคะ คุณสองคนมีความพร้อมแล้วนะคะ ที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาให้ ถ้าเกิดพูดในเชิงความสัมพันธ์โดยตรงก็หมายถึงการให้โอกาสที่จะมี commitment กันมากขึ้น การยกสถานะนะคะ การเอ่อ มั่นหมาย การแต่งงานนะคะ การรับรักอะไรแบบนี้นะคะ ก็จักรวาลเนี่ยจะบอกว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ไม่ต้องรอเวลานะคะ ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่จะแบบว่ายกระดับความสัมพันธ์หรือว่ารับรักใครนะ ถ้าใครแต่งงานแล้วก็อาจจะหมายถึง opportunity ด้านของการงานการเงินนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนงานนะคะ การที่ว่าจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดใบสุดท้ายนะคะ romance นะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ละทิ้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็อย่างที่เมย์บอกแหละมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันสวีทวิดวิวลันลา แต่ว่ามันมีความเข้าใจมันมีความรักนะคะ แล้วมันก็ยังมีการที่จะไปต่อกันข้างหน้านะคะ ไม่ต้อง worry เนาะ ในส่วนของคนที่แบบอาจจะต้องเจองานหนักๆ ไม่มีเวลาได้พักได้ผ่อนไม่ได้นอน หรือว่าต้องแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยนะ ก็ทำงานไปเถอะค่ะนะ ก็เป็นแค่เดือนนี้เท่านั้นแหละที่อาจจะไม่ได้แบบว่าใช้เวลาด้วยกัน แต่ว่าคุณสองคนนั้นก็ยังมีความรักที่ดีอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ขอบคุณชาวกุมภ์นะคะ ขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามนะคะ เมเม่มีดวงให้ดูหลายคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงทั่วไปแบบนี้นะคะ รายปักษ์รายเดือนนะ มีดวงคนโสดสนิทด้วยนะคะทำนายทุกเดือน แล้วก็ดวงคนรอรักเก่านะคะ ถ้าใครเลิกกับแฟนแล้ว แล้วก็ยังรออยู่นะคะ อยากจะทราบความเป็นไปของเขาก็สามารถดูดวงคอนเทนต์นั้นได้นะคะ ก็จะเป็นรายเดือนเหมือนกัน แล้วก็เมย์มีดวงรายวันให้ดูด้วย ถ้าใครชอบดูดวงมากๆก็ดูได้ทุกวันนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ